สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจนนิสสันอุบลราชธานีนะคะ วันนี้เจนจะพาลูกค้ามาชมนิสสันแคป S นะคะ คันนี้เป็นสีส้มนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ย้ำที่ราคา หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถกระบะนะคะขับเคลื่อนนะคะสองล้อนะคะ เครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะคะสำหรับคันนี้นะคะเหมาะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถประหยัดน้ำมัน ประหยัดราคาและประหยัดค่างวดนะคะ ผ่อนสบายๆกันถึง แปดสิบสี่ เดือน หรือจะดูเป็นโปรแกรมนะคะ ในส่วนของการผ่อนเบานะคะ ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ เจนขอนำเสนอเป็นนิสสันแคป S นะคะ คันนี้กันเลยนะคะ สีส้มคันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูออปชันนะคะ ว่าสำหรับรถคันนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ กระจกนะคะ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ชุดกุญแจนะคะ จะเป็นรีโมทนะคะ ชุดกุญแจรีโมทนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ ในส่วนของอุปกรณ์เครื่องเล่นนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชัน ซี ดี นะคะ หนึ่งแผ่น รวมไปถึง เอ็ม พี สาม และช่องเสียบนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ คุณลูกค้าสามารถโทรศัพท์ในรถได้เลยนะคะ หรือจะฟังเพลงในรถได้เลยนะคะ รวมไปถึง ยู เอส บี นะคะ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้สำหรับ ลูกค้าที่ต้องการอุปกรณ์เสริมนะคะ จุดชาร์จของเรานะคะ จะมีให้คุณลูกค้าทั้ง สาม จุดนะคะ ทั้งคอนโซลด้านหน้านะคะ ทั้งหน้าเกียร์นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ U-Box นะคะ ตัวนี้ฟังก์ชันครบนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ส่วนภายในห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะกำมะหยี่สีเบจนะคะ เบาะกำมะหยี่สีเบจนะคะ ห้องโดยสารจะเป็น two-tone สองสีนะคะ ห้องโดยสารจะเป็น two-tone สองสีนะคะ รุ่นนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องโดยสารแคปนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นเปิดแคปได้นะคะ รวมไปถึงผู้โดยสารตอนหลังก็จะมีในส่วนของช่องลมแอร์ด้านหลังให้นะคะ ตัวนี้นั่งด้านหลังไม่ต้องกังวลว่าจะร้อนนะคะ ตัวนี้ ไม่ต้องกังวลแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เน้นการบรรทุกการใช้งานนะคะ และก็ในส่วนนี้คือฐานล้อของเราจะอยู่ที่ขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ที่ หนึ่งเก้าห้า นะคะ ตัวนี้ขอบ สิบห้า เน้นกระบะบรรทุกนะคะ รุ่นนี้นะคะเจนย้ำได้เลยว่าเหมาะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถบรรทุกอยู่ราคาประหยัดราคาย่อมเยาและค่างวดผ่อนสบายๆนะคะ ตัวนี้เป็นโปรแกรมก็คือบอลลูนที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ฟรีดาวน์นะคะ มีของแถมให้ประมาณ สิบสอง รายการนะคะ หรือจะเป็นโปรแกรมผ่อนสบายๆฟรีดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเจนได้นะคะ รับทุกอาชีพรับทุกเงื่อนไขนะคะ ปรึกษากันก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สี่ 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 ศูนย์ สาม หรือ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง เก้า หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ นะคะ เจนนิสสันอุบลราชธานียินดีให้ข้อมูลและคำปรึกษา ขอบพระคุณค่ะ